สวัสดีครับผมเพชรพะรวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผมมื้อนี้แอดก็สิได้มาตามแนวทางของ เจ้าของล็อกสำเร็จของแท้พี่น้องแอดก็เพิ่งมางวดนี้เป็นงวดแรก เพราะว่าเจแดงกับเดือนสกาวส่วนมาเป็นครั้งแรกพี่น้องเป็นเจ้าของล็อกสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเลขเพิ่นนี่เข้ามาตลอดปี66นี่หลุดงวดเดียว ปี66หลุดงวดเดียวก็คืองวด812นั่นล่ะหลุดงวดเดียวเนาะพี่น้อง เข้ามาทั้งปี แอดเป็นมากนี่งวดนี้เป็นงวดแรก เจแดงกับเดือนสกาวชวนมาเนาะพี่น้องเนาะบ้านของเพิ่นเอาเขาไปรับไปส้มไปเบิ่งแนวทางน้ำกันบังได้ดีบังได้เด็ดก็คิดตามให้พี่น้อง FC ทางสองก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวย ไปรับไปส้มไปเบิ่งแนวทางน้ำกันครับผม
สบู่ยาสีฟันยาสายตา น่าจะกินได้เนาะเพราะเป็นอาหารเสริมบ่กินก็ให้แม่เพิ่นกินอันนี้ขออนุญาต
มันก็ไปซื้อนำหมอคลินิกมาขวดหนึ่งสี่ร้อยกว่าบาท
อันนี้ก็490เป็นอาหารเสริม
เอออาหาร
เดี๋ยวรอ
บำรุง
เสริม
ตัวเลขนะคะเด้อ
ร่างกายให้ทุกส่วนสายตาก็สิแจ้งเนาะยาสีฟันกับสบู่เจ๊แดงนี่ล่ะแล้วก็ขนม
อืม
นม
อืม
อ่ะ
อื
ช่วงเช้าเด้อพ่อเด้อสุขภาพแข็งแรง
มอืม อืม
ค่ะ
รอเลขก่อนนะคะเด้อ
สาธุ
ฝากกดไลค์กดแชร์ทำไมเด้อค่ะเด้อมาเห็นได้เห็นก่อนหมู่เด้อ
เออ
นะคะ
หมู่บ้านว่าสิมาสี่โมงแลงกับเดือนสกาว
อืมทำผมเพิ่งเนี่ย
ลบกล่องก่อน
เดี๋ยว
อืม
ฝากท่านผู้ชมฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามทาง YouTube เนาะค่ะ
สวัสดีแฟนเพจทุกคน
ทางเพจก็เพจจริงด้วยเนาะเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆสั่งซื้อครีมมาครีมจัดโปรลดราคาเบิดเขตเดือนนี้ เดือนหน้าก็สิขึ้นพันสามแล้วเสื้อแนวอันกล่องหนีบเสียมากก็บ่ได้ลืมเอามาไม่
อ่ะค่ะเองได้พ่อ
อืม
เลขพ่อเพิ่นนี่เป็นเลขล็อก เลขล็อกเลข
โอ้ยเขียนหลายตัวหลายตัว
เลขคำนวณ
เลขล็อกสถิติเข้ามาเป็นสิบงวดได้ปี
อ๋อ ของ ของพ่อแม่ค่ะพ่ออันเลขล็อกเขามาตลอดเป็นบ่ค่ะ
ก็เข้ามาดูอยู่นั่น
ค่ะ
ช่วงบ่ได้ช่วงบ่มีแรงเลยบ่เฮ็ด
อ๋อ
แต่ว่าก็ให้แต่ยายเพิ่นไปซื้อทีละคู่สองคู่มันก็ถูกอยู่
อืม
ค่ะ
หนึ่งสี่กับเขาเก้าเจ็ดกับเขาเนาะพอ
อืม
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่สบาย
คือว่าพ่อบ่ได้ให้ซั่น
ให้
อืม
ให้อยู่ให้
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ด
ให้เฮ็ดอยู่
อืมเพิ่นเฮ็ดอยู่ค่ะบ่ได้โทรมา
อืม
อืม
กวนเพิ่น
อ๋อ
เจ็ดแปดก็เข้า
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นบ่สบายหนักค่ะท่านผู้ชม
มันบ่เข้าถ้าแปดสองแปดหนึ่งสองอะบ่เข้า
ค่ะอ๋องวดที่ออกแปดหนึ่งสองนะคะ
เออบ่เข้า
บ่เข้าเนาะ
แล้วงวดที่แล้วเข้าบ่พอบ่เข้าแน่เนาะสุดที่ให้
แม่นบ่มีบ่ของข้อยบ่
มีแต่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดหยังบ่
เออ พอมันฟ้าวๆเจ้าก็โทรมาเลย
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองนี่ล่ะเห็นไหม
ค่ะ
เจ็ดห้าบ่มี
อืม
เลขล็อกของพ่อนี่มีจักตัวค่ะ
ท่านผู้ชม
อืม
ประมาณจักตัวพ่อ
ประมาณที่จักตัวได้รับบ่มึง
ให้เลขสามตัวนำบ่พอ
เออมีสามตัวนำ
งวดนี้สิบ่ถือซะบ่เลขสามตัวพ่อเดี๋ยวเลขสกาวสิเขียนตัวเลขให้เบิ่ง
ลองมึงหามันเข้า หามันเป็นจั่งใด
เอาว่างไว้เขียนนำแหน่อันนี้คือล็อกของแท้บ่พ่อ
เขียน
ของแท้
ได้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจ๊แดงเขียนให้
โอ้ ล็อกล็อกของแท้
ค่ะ
ล็อกของแท้
แสดงว่าปีหกหกนี่หลุดงวดเดียวตัวนี้หลุดงวดหนึ่งแปดสองบอก
แม่น
เนอะอัน
ถูก
หนึ่งแปดสองหรือหนึ่งสองแปดน่ะ
ถูกมาสิบกว่างวดเนาะ
แปดสองหนึ่งแปดหนึ่งสอง
ตอนเฮ็ด
แปดหนึ่งสอง
เออเจ็ดแปดเขา
ผิดงวดเดียว
ตอนเอาน้ำเพิ่นที่แรกนั่นเอา
ครับ
ล็อกของแท้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเดือนสกาวเชียร์ให้เบิ่งตัวเลขนะ
ลงคลิปบ่บ่ได้ซื้อบ่ได้สนใจเด้ลงคลิปซื่อๆ บ่สนใจคนก็
อืม
ล็อกของแท้
บ่สนใจ เพราะว่ามันหลายตัว
วันที่สามสิบนะคะ
อืมหลายตัวอีหลี
อืมบัดนี้มันเข้าดูหลายมาสนใจ
มันก็เข้าซุงวดหั้นเด้
เข้าทุกงวด
หมู่ข้อยก็ซื้ออยู่นี่ก็ได้เงินล้านเนาะ
มันสิเขียนให้ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
โอ้
ได้เงินเป็นล้านนี่ข้อยหมดซุเด้ข้อยบ่
นี่มันเป็นล้านนะ
ปาด
บ่มีแต่อีนางอีหยังฆ่ามันจั่งบ่หมด
มันกลับบ่พอเลขตัวเลขพ่อกลับบ่กลับอยู่แม่น
ครับ ครับ
ครับ
บ่ค่ะ
อืม
บนล่างพร้อม
อ๋อแต่ว่าพ่อกับที่พ่อบวกบวกให้นี่คือเน้น
ตัวนี้มันก็ตัวเชียงไม้บวกนั่นล่ะ
เคียงไม้บวกเนาะพ่อ
ตัวนี้
อ่าน
เดี๋ยวเดือนสกาวสีเขียนตัวเลขให้เนาะค่ะ
บ่ให้เบิ่ง
เดี๋ยว FC รอก่อนเนาะ
อิหยัง ล็อกของแท้ซื้อเพิ่นสายยาเพิ่นใส่จังซี่บ่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ล็อกของแท้
อืม
ค่ะ
อันอ๋อขีดกากบาทนั่น
เออเอาสบายไว้อยู่
หกเจ็ดบ่พ่อหกเจ็ดบ่
เออตัวนี้ตัวเก่งกว่าหมู่
อืม ตัวเก่งกว่าหมู่หกเจ็ดเนาะค่ะ
แล้วก็เลขสามตัวมีเลขสามตัวนำมาตัวหนึ่งเนาะ
เออมีสามตัวอยู่
ค่ะ ให้ออกให้ถึงเด้อให้ FC เพิ่นมันมันๆเด้อ
ขอให้ออกแถวสุดท้าย
ขอให้ออกสามตัวนั่นล่ะสามตัวตรงนั่นล่ะ
ถือว่าทั้งสองแถวน่ะแถวละตัว
ค่ะ
อืม
ขอให้ออกตัวเก่งพ่อซื้อไว้แล้ว
อืม
ศูนย์ห้า
ใจเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชมแป๊บหนึง
เอาเลย
เขียน เขียนเอาก่อนเนาะ
เขียนเอาโลด
นี่นะคะล็อกของแท้
เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง
เดี๋ยวก็เดี๋ยวไอ้
ที่อยู่
โอ้ของเดือนสกาวคืองามเลยเน้นที่
เอาเขียนผิดตัวนี้
หกสอง
โอ้เพิ่นให้สี่หาเขียนสี่หกมันสิออกดีๆวะเนาะ
เน้นที่หกเจ็ด
เพิ่นให้สี่หาได้ FC
เน้นที่สี่สองแล้วก็ให้เลขสามตัวน้ำค่ะท่านผู้ชม มันซื้อไว้แล้วบอก
นี่ฮะวงให้
เน้นที่หนึ่งเจ็ดด้วยบ่พ่อ
อืม
ที่ใส่ละหนึ่งเจ็ดข่อยคือบ่เขียนมันนี่
เลขมีจะคู่เดี๋ยว เดี๋ยวจะรอแป๊บหนึ่งนะคะ ในในแฟนเพจนะคะ รอแป๊บหนึ่งของสีเขียวค่ะ จะถูกจะได้มีเงินกลับบ้านปีใหม่นะคะเนาะขอให้ถูกเนาะพอเนาะงวดนี้เนาะจะได้มีเงินกลับบ้านปีใหม่
นี่ก็สองเจ็ด สอง
FC คอมเมนต์ในเพจ
เลขสิบสองคู่
นะคะสิบสองชุดบอกสิบสองชุดกับอะไร
ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามหก
กับสามตัว
ตัวเลขสามตัวทั้งเลย
หกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามเจ็ด
ค่ะ
มันมีอยู่
หนึ่งเจ็ดเดี๋ยวจังเบิงเจเดียงอ่านมันกันเทียมมันผิด
มีสองมันก็มีสั่นนะ
สี่ห้าหกสอง สี่สองเก้าสองเก้าสี่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองตัวค่ะ แถมมาที่สามตัวตรงนะคะเนาะ
เออเลขสามตัว
แต่ว่า
เบิ่ง
เห็นบ่คลิปซี่เห็นบ่แต่ว่าเดือนสกาวเขียนไว้แล้วล่ะ แต่ว่ารอก่อน เอาที่เพิ่นส่งให้ให้เบิ่งก่อนให้ FC เบิ่งก่อน นี่นะคะ
แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่า FC เบิ่งเด้อนี่เด้อเพิ่นเขียนให้แล้ว มันตรงกันบ่ FC ก็คอมเมนต์ใต้คลิปก็แล้วกันเนาะนี่ล่ะค่ะ มีประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวผู้เฒ่าเพิ่นสิบ่เห็นเอ้าซูมให้เบิ่งตรงๆสิเอาใส่นั่นเพราะว่ามันมันสิถ่ายอั่น
ส่วน แต่ว่าส่วนใหม่เขาตัวเน้นที่
บ่ได้ถ่ายหน้าเพิ่น
เลขก็บ่ได้หลายคู่เด้อล่ะ
นะคะบ่ได้ถ่ายหน้าเพิ่น
สี่คู่ตัวเน้น
ให้ถูกจะได้มีเงินกลับบ้านปีใหม่ทุกคนปีใหม่นะคะ รอเลขมาเร็วมาเร็วของแท้สีเขียวค่ะ ขอบคุณมาก
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้อครับเด้อแคปหน้าจอครับผม อันนี้ล็อกสำเร็จได้อพี่น้องของแท้ล็อกสำเร็จของแท้ได้อพี่น้องเด้อเขามาตลอดปีหลุดงวดเดียว ปี66หลุดงวดเดียวคือหลุดงวดที่แปดหนึ่งสองหลุดที่งวดแปดหนึ่งสองหลุดงวดเดียว ปี66พี่น้องเลยเขามาตลอดเขาทุกงวดพี่น้อง ล็อกของแท้พ่อเพิ่นก็บ่ใครก็เว้าคอยแน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่สำบาย เพิ่นก็เว้าคอยแน่เอาตัวเลขกับพ่อพี่น้องเอาตัวตัวตัวเลขกับพ่อ ส่วนเลขสามตัวนี่ก็คือแปดสี่สอง ทั้งหมดที่เลขนี่คือมันเป็นเลขล็อกเนาะพี่น้องเนาะคือก็คือล็อกสำเร็จก็คือสิบสองชุด ก็มีศูนย์หาหนึ่งหาหนึ่งเจ็ดสามหกหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดหกสองสี่สองเก้าสองเก้าสี่พี่น้อง ตัวเน้นว่านี่พี่น้องตัวเน้นกับตัวน้ำประสันพ่อเพิ่นว่ากับตัวน้ำส่วนตัวเน้นนี่สี่คู่จากสิบสองคู่เน้นอยู่สี่คู่หกสองสี่สองหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดอ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งไปหาจับจองลอตเตอรี่ยังพอมีเวลาอยู่ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่สิบสองชุด เลขสามตัวก็คือมีหางเดียวพี่น้องอ้าวแคปหน้าจอครับผม ให้โชคๆมันๆเรื่องๆแห้งปังๆกันสู้ผู้สุขคนใส่ปีใหม่ ผู้ที่กลับบ้านกลับซองก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้เจริญเจริญ มันมันๆแห้งๆปังๆก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าพ่อกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม